สวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ แปดร้อยแปดสิบ นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ แปดร้อยแปดสิบ เนี่ยเป็นคำถามของแฟนคลับก็คือว่าทนายครับเราจะเช็คหรือตรวจสอบได้อย่างไรครับว่ามีคนเนี่ยมาขอแอบตั้งผู้จัดการมรดกของผู้ตายที่ศาลนะฮะ หรือเราจะทราบได้อย่างไรว่า เจ้ามรดกเนี่ยมีคนมาขอตั้งผู้จัดการมรดกแล้วหรือไม่นะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เราจะตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ย การตั้งหรือไม่ตั้งเนี่ยนะไม่ได้จำกัดเวลาไว้นะครับจะตั้งเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วยิ่งตั้งเร็วที่สุดเมื่อไหร่เนี่ย ก็ยิ่งเป็นการที่จะมีการแบ่งมรดกเร็วเท่านั้นเพราะเราไม่รู้เลยนะครับว่ามีคนอื่นที่เป็นทายาทคนอื่น จะมาแอบขอตั้ง ผู้จัดการมรดกหรือไม่อย่างเช่นคดีที่พบกันบ่อยที่มีการแอบขอตั้งผู้จัดการมรดกก็คือเจ้ามรดกเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็มีภรรยาหรือมีเมียน้อยหลายคนแล้วก็มีลูกกับเมียน้อยหลายคนอย่างเนี้ยนะครับ ตัวเมียน้อยเองเนี่ยนะครับก็จะไปแอบขอตั้งผู้จัดการมรดกนะหมายถึงให้ลูกของเมียน้อยเนี่ยไปแอบขอตั้งผู้จัดการมรดกนะครับเพราะว่าลูกที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยก็เป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกเช่นเดียวกันดังนั้นอย่าชะล่าใจไปทีเดียวนะครับ ผู้ตายเนี่ยอาจจะไปแอบทำพินัยกรรมไว้โดยที่เราไม่ทราบแล้วก็มีการไปแอบขอตั้งผู้จัดการมรดกก็เป็นไปได้อันนี้คือข้อความเบื้องต้น ในหัวข้อวันนี้เนี่ยเราจะทราบได้อย่างไรว่ามีคนไปแอบขอตั้งผู้จัดการมรดกของผู้ตายแล้ว ขั้นตอนง่ายๆสามขั้นตอนที่ทนายวีรยุทธจะแจ้งให้แฟนคลับก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่า เราสามารถที่จะตรวจสอบเช็คได้จากเว็บไซต์ของศาลเขาเรียกว่าเป็นระบบการส่งเอกสารและการประกาศนัดไต่สวนทาง e-notice system นะครับ ที่ทนายวีรยุทธเนี่ยได้ขึ้นหน้าจอนะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท อี โนติส นะฮะ ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของศาลนะครับเราพิมพ์ชื่อในช่องค้นหา นะครับอย่างชื่อมรเจ้ามรดกชื่ออะไรชื่อนายกอไก่นามสกุลขอไข่เราพิมพ์ไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยนะครับถ้ามีชื่อนี้อยู่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะยังไม่มีใครมายื่นนะครับสันนิษฐานเบื้องต้นเท่านั้น ซึ่งเราต้องไปตรวจสอบในขั้นตอนที่สองนะครับว่า เราจะต้องไปศาลที่เจ้ามรดกเนี่ยมีทะเบียนบ้านแล้วก็สอบถามนะครับว่าเจ้ามรดกชื่อนี้ชื่อนี้เนี่ยมีคนมาขอจัดตั้งผู้จัดการมรดกที่ศาลหรือยังนะเมื่อเจ้าที่คลิกเข้าไปเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีการมาขอตั้งหรืออาจจะมีการขอตั้งแล้วก็ต้องไปคัดค้านนะฮะโดยขอเป็นผู้จัดการมรดกร่วมหรือขอเป็นคนเดียวก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับ ขั้นตอนประการที่สามนะครับวิธีง่ายที่สุดก็คือโทรศัพท์ไปสอบถามที่ศาลที่เจ้ามรดกเนี่ยมีทะเบียนบ้านอยู่นะครับวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ประหยัดและสะดวกกับเราที่สุดนะครับ สำหรับแฟนคลับท่านใดนะครับสนใจที่จะปรึกษาหรือว่าจ้างทนายวีรยุทธเกี่ยวกับการขอจัดตั้งผู้จัดการมรดกออนไลน์ได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศไทยนะครับก็จะมีการส่งเอกสารให้ดูในไลน์หลังจากมีการชำระมัดจำแล้วนะครับแล้วก็ให้สแกนทางไลน์มาทั้งหมดนะครับแล้วก็รูปแบบของการทำเนี่ยทนายก็จะชี้แจงอีกครั้งเป็นรูปแบบขั้นตอนการขึ้นศาลแบบออนไลน์นะครับท่านอยู่ที่หน้าจอทนายก็อยู่ที่หน้าจอในวันที่สืบพยานนะครับอ่านเอกสารก็อ่านอ่านจากหน้าจอเอานะครับไม่ต้องมาศาลไม่ต้องมาท่องให้เสียเวลานะครับหรือใครสนใจนะแฟนคลับท่านใดสนใจจะทำพินัยกรรมนะครับก็อย่าลืมนะครับปรึกษาหรือว่าจ้างทนายวีรยุทธกันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ